โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับช่วง Boy Review นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็อาจจะมาแปลกๆกันนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมได้มาถ่ายในมุมมองมุมใหม่มุมนี้นะครับผมก็คือเป็นมุมมองที่ผมใช้ในการ stream ในทุกๆครั้งนั่นเองนะครับผมก็คือมุมมองโต๊ะคอมพิวเตอร์ของผมนั่นเองนะครับถ้าเข้าใจง่ายๆนะเอออธิบายให้ยากทำไมก็ไม่รู้นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับพิเศษหน่อยก็คือว่าผมจะมาทำการรีวิวของเล่นนะครับผมในซีรีส์ของไดโนเสาร์กันบ้างนะครับผมหลังจากที่เคยรีวิวไปก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้าคาคาวดอนโตแล้วก็เป็นทีเล็กที่เป็นโครงกระดูกที่ต่อเป็นพลาสติกประกอบนะครับของทางแบนไดแต่ว่าวันนี้เราก็มาเปิดซีรีส์ใหม่นะครับผมก็คือจะเป็นของทาง Mattel นะครับผมของเล่นจากทาง Mattel นะครับผมในซีรีส์ของ Hammond Collection นั่นเองก็คือว่ามันน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น figure ไดโนเสาร์ที่สามารถขยับชิ้นส่วนต่างๆได้นะครับคือเหมือนกับเป็น action figure นั่นเองในรูปแบบไดโนเสาร์นะครับผมตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่ สาม แล้วนะครับผมก็จะมาเปิดซีรีส์ใหม่ก็คือจะเป็นซีรีส์นี้นะครับผม Hammond Collection นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นของทางด้านของเจ้า Baryonyx นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกล่องกันดูเลยนะครับผมวันนี้ก็อาจจะไม่ได้เห็นหน้าผมนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับผมลองมุมใหม่มุมนี้กันนิดนึงนะครับผมซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราดูที่กล่องกันก่อนดีกว่านะครับผมก็คือว่าตัวนี้ก็คือจะเป็นทางด้านของซีรีส์ของ Hammond Collection ก็คือจะเป็นทางด้านของไดโนเสาร์ล้วนเลยนะครับอันนี้จะมาเปิดประเด็นประเดิมในซีรีส์ไดโนเสาร์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าเสียงตอบรับดีนะครับผมก็จะเอาตัวอื่นมารีวิวด้วยนะครับผมก็คือจะมีหลายตัวเลยนะครับผมที่เป็นของ Hammond Collection นะครับผมซึ่งหน้ากล่องจะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมจะเขียนชัดเจนว่า Hammond Collection ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตราเป็นโครงกระดูกทีเล็กตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นตัว Baryonyx ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะเขียนว่า Baryonyx นะครับผมตามนี้เลยนะแล้วก็ข้างบนจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับมีที่แขวนแบบนี้นะครับแล้วก็ข้างๆปึ๊บอ้าวโหเป็น Hammond Collection นะครับผมตัวใหญ่ๆเลยตรงนี้นะครับเป็น ลุง Hammond จอห์น hammond ของเรานะครับผมอยู่ในอัมพันธ์นั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกฝั่งฝั่งนี้อ่าจะเป็นทางด้านของรูปของเจ้า Baryonyx นะครับผมตรงนี้เลยซึ่งสังเกตได้ว่าตัวนี้ก็คือจะเป็น Baryonyx จากอ่า Jurassic World Fallen Kingdom นะครับผมแล้วก็ข้างล่างประมาณนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษอ่าอันนี้ก็อ่านได้อยู่นะครับผมนะอะไรบ้างเนี่ยเป็นโอ้โหมีดา Universal มีอะไรต่างๆนานานะครับตามนี้เลยนะแล้วก็ข้างหลังกล่องนะครับผมก็จะมีประมาณนี้ก็คือจะเป็นรูปตัวงานของเล่นตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีข้อมูลลักษณะบอกด้วยนะครับผมก็คือว่า Baryonyx นะครับผม as lava rain down อ๋ออันนี้ก็บอกว่าในฉากฉากในหนังแน่เลยนะครับที่มันกำลังจะอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินอ่ะเออใต้ดินที่มันเจอกับเจ้า Baryonyx กันนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะครับนี่คือตัวงานตรงนี้นะครับผมก็โอเคไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาทำการแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับผมอันนี้คือยังไม่เคยแกะกล่องนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมก็คือว่าจะมาดูกันนะว่าตัวงานตัวนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมาแกะแป๊บหนึ่งนะทุกคนฟึบอืมนี่คือเปิดประเดิมตัวแรกในซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้นะครับผมมาแล้วอ่าเปิดอย่างนี้นะครับทุกคนปึ๊บมาแล้วโหแล้วก็อย่างนี้ ฟึบ อึดชึบโห นี่โหขนาดขนาดก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยแล้วก็ในกล่อง มีอะไรมาให้อีกไหมมีแค่นี้นะครับไม่มีใบคู่มืออะไรมาให้นะครับแล้วก็ข้างหลังนี้จะเป็นรูปไฟลาวาเหมือนในหนังแน่เลยนะครับผมประมาณนี้นะซึ่งนี่ครับผมเมื่อเราแกะออกมาแล้วนะครับผมตัวการตัวงานก็คือจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับผมก็มาในถาดพลาสติกใสๆเช่นเคยนะครับผมเหมือน เอช Monster Art นะครับแต่นี่คือจะเป็นแบบเปราะบางนิดนึงนะครับไม่มีคู่มือมาให้นะแล้วก็เดี๋ยวเรามาแกะแกะกันเลยดีกว่านะครับผมเอาออกมาจากนี้ก่อนได้ไหมปึ๊บมันก็ต้องเอาออกมาปึ๊บ โอ้โหนี่คือส่วนหางนะครับนี่คือส่วนหางนะแล้วก็อันนี้คือส่วนตัวของมันผมต้องตัดตรงนี้อีกแล้วมันจะมาอารมณ์เดียวกับพวกงาน Playmate นะครับทุกคนก็คือจะเป็นยางๆตรงนี้ขออนุญาตตัดนิดนึงนะครับผมตัดเลยละกันปึ๊บอ่าโอเค เรียบร้อย มาแล้ว ปึ๊บโอ้โหแกะยากนิดนึงตรงนี้ยังมีอีก ตรงนี้ยังมีใช่ไหมโอ้โหแกะยากนิดนึงทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะ ฟึบโอเคนี่ครับผมมาแล้วนี่ก็คือเจ้างาน Hammond Collection นะครับผมของ Mattel ในตัวของ Baryonyx นั่นเองนะครับโอ้โหรายละเอียด detail ถือว่าทำมาได้ดีนะครับต้องใส่หางก่อนนิดนึงด้วยเดี๋ยวใส่หางก่อนนะครับผมก็คือจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับผมหางใส่ได้เลยนะใส่เข้าไปอย่างนี้ ปึ๊บอ่าอย่างนี้เลยครับผมโอ้โหมาแล้วครับทุกคนนี่ก็คือเจ้า Baryonyx ของเรานั่นเองนะครับผมโอ้โห หุยยืนได้ด้วยโหพระเจ้าสวยมากทุกคนโอ้โหคือรายละเอียด detail นะครับผมก็คือทำมาได้อย่างดีมากๆเลยนะครับผมแต่เสียดายที่ว่าผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องไดโนเสาร์มากเท่าไหร่นะครับผมถ้าใครมีความรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าตัวนี้อยู่ในยุคไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะครับผมก็ตัวงานนะครับผมจะมาลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นตัวงานเหมือน action figure นะครับผมมีจุดขยับตามนี้เลยก็คือจะมีเป็นขาแขน หัวปากนะครับผมคอแล้วก็หางตรงนี้นะครับที่สามารถขยับได้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียด detail กันแบบใกล้ๆกันดีกว่านะครับผมนี่ก็คือรายละเอียดของตัวงานนะครับผมแล้วก็การลงสีโอ้โหอันนี้คือเหมือนจระเข้เลยเว้ยข้างหลังเนี่ยเหมือนจระเข้เลยนะครับเป็นตุ่มๆตรงนี้แล้วก็ลงสีมาแบบนี้นะครับผมรายละเอียด detail ก็ทำมาค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลยนะครับผมโหชอบจังแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเล็บเท้านะครับผมก็สามารถขยับ ชิ้นส่วนได้นะครับผมเออชอบที่มันจัดท่าทางได้นะคืองานของทางค่ายนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับคือในส่วนของหน้าตาของมันนั่นเองโอ้โหนี่คือปากของเจ้า Baryonyx นะครับผมก็จะสังเกตได้ว่าเหมือนสไปโนอยู่เหมือนกันนะแล้วก็จะมีเป็นสีฟ้าๆตรงนี้นะครับผมดวงตาโอ้โหดูตาดิตานี่คือแบบโอ้โห detail ดีจัด detail โคตรสวยอะตาดูดิเห็นไหมโฟกัสหน่อย ฟึบโอ้โหโคตรสวยเลยดูตาเดี๋ยวมีจุดดำๆตรงนี้ด้วยคือสวยมากนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางด้านของฟันของมันนั่นเองแล้วก็สามารถที่จะอ้าปากอย่างนี้ได้นะครับผมโอ้โห ข้างในดูซิมีอะไรบ้างฟึบ มีมีลิ้นไหม อ่ะมีลิ้นอยู่ทุกคนนี่ลิ้นตรงนี้เป็นลิ้นแข็งๆนะครับผมนะโอ้โห สวยนะเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ยผมว่ามันสวยมากๆเลยนะครับผมนะนี่ประมาณนี้ โอ้โหนี่คือในด้านของแค่หน้าตาของมันนะครับผมโอ้โหสวยจริงว่ะแล้วก็มีจมูกตรงนี้นะครับผมอ้าปากนี่อ้าปากได้สุดยอดปากฉีกกันเลยทีเดียวนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งตัวงานนะครับผมก็จะมีมีวัสดุเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกนะอ่าเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ตรงหางเนี่ยผมว่าข้างในจะเป็นซิลิโคนหรือเป็นลวดอะไรสักอย่างแน่เลยนะครับแล้วก็มันน่าจะสามารถที่จะดัดได้แบบนี้นะครับผมเห็นไหมแต่ว่าผมแนะนำว่าอย่าไป ดัดมันเยอะดีกว่านะครับผมถ้าดัดเยอะแล้วเดี๋ยวมันน่าจะเป็นอันตรายได้ในอนาคตก็คือหักขาดอะไรก็ว่าไปเนี่ยเห็นไหมมันน่าจะเป็นลวดข้างในนะครับผมเราสามารถที่จะดัดได้นะครับผมประมาณนี้เลยแต่ว่าตรงปลายจะเป็นยางๆนะครับตรงนี้จะเป็นยางๆนะครับผมนี่ก็คือในส่วนของหางของมันนั่นเองนะปุ๊บโอ้โห ดูแบบใกล้ๆอีกรอบนึงสวยมากทุกคนตรงนี้ก็คือจะมีเป็นข้อต่อขยับได้นะครับผมขึ้นลงอย่างนี้เห็นไหมเป็นข้อต่ออย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมอย่างนี้อย่างนี้ฟึบฟึบคอฟึบฟึบโอ้โหโยกย้ายโยกย้ายเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอฟึบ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 โอ้โห dino dance dino dance ดึงดึงดึงอะไรวะโอ้หมุนหัวโอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้ยไม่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 โอ้โหหมดไปหมดกันเลยความเท่ของเรานะครับแล้วก็ในส่วนของกรงเท้าไม่ใช่กรงเท้าอุ้งเท้านะครับผมกรงเล็บมีประมาณนี้นะครับผมโอ้โหก็ทำมาได้ดีนะครับผมแล้วก็ข้างล่างนะครับจะมีเป็นรูปโอ้โหมีเป็นรูปจูราสสิกโลโก้ตรงนี้ด้วยนะครับผมสวยมากเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวงานโอ้โหก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเกินคาดกว่าที่ผมคิดนะเนี่ยคืองานค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับเราก็สามารถที่จะจัดท่าอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมเราก็จัดเป็นท่านู่นท่านี่ฟึบแขนขาก็ขยับไปมาตามสไตล์ของเรานะครับผมเฮ้ยทำไมมันเฮ้ยนี่มันมันผิดด้านเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนทุกคนดูนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนดูเล็บมันดินี่ผมได้งานเอ้ยเดี๋ยวทำไมเล็บมันเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ย เห็นไหมนี่คือนิ้วหนึ่งสองสามตรงนี้ใช่ไหมแล้วตรงนี้อีกอ่ะเฮ้ยมันเหมือนกันเลยอ่ะโหนี่มันงานหลุด คิว ซี ป่ะเนี่ยคือมันให้มือข้างเดียวกับผมมาแน่เลยอ่ะทุกคนดูดิเห็นไหมเอ้า ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เอ้าสุดยอดเลยเฮ้ยจริงด้วยทุกคนดูดีๆมือมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้นะครับผมเอ้าแสดงว่ามันน่าจะผิด คิว ซี หรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะครับผมแต่ทำไมเล็บยาวถึงไม่มาอยู่ฝั่งเนี้ยเห็นไหมมันจะอยู่ฝั่งเดียวกันเฉยเลยอ่ะเนี่ยเอออุ้ยเพิ่งเห็นอีกนะเนี่ยถอดได้เปล่าวะ อย่างนี้หรอ เฮ้ยมันเป็นมือฝั่งเดียวกันอะโอ้โหอะไรวะเนี่ยดวงซวยเลยเจออย่างเงี้ยว่าทำไมว่าทำไมมือมันดูพิการแปลกๆนะครับผมแต่ก็เอาเหอะไม่เป็นไรนะครับผมก็มาเอ่อถ้าไม่คิดมากนะครับผมเอามาจัดท่าเล่นสวยๆงามๆนะครับผมตั้งโชว์ในตู้ตั้งโชว์อะไรก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความมั่นคงในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับเจ้า Baryonyx ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ขนาดนะครับผมเดี๋ยวผมหาไม้บรรทัดแป๊บหนึ่งนะบรรทัดอยู่ไหนวะเนี่ยเออบรรทัดหายไปไหนไม่รู้แป๊บหนึ่งนะ
A few moments later.
อ่ะโอเคทุกคนมีแต่เจอแต่ไม้บรรทัดอันเล็กนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาวัดขนาดให้ดูกันแล้วกันนะครับผมตัวงานนะครับผมก็คิดซะว่าสูงประมาณเกือบเกือบสิบห้าเซนนะครับผมแล้วก็ยาวยาวคิดว่าน่าจะประมาณยี่สิบกว่าเซนได้เลยนะครับผมยี่สิบได้มั้งสิบห้าบวกสิบห้าอ้อยาวประมาณสามสิบยาวประมาณสามสิบได้นะครับแล้วก็สูงประมาณนี้นะครับทุกคนเมื่อเทียบกับไม้บรรทัดสิบห้าเซนติเมตรนะครับผมก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้า Baryonyx ตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าทำมาได้ดีนะผมก็ค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับผมเห็นไหม ดูดีอ่ะค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับผมนะสำหรับเจ้า Baryonyx นะแล้วก็เสียดายที่นิ้วมันพิการยังไงก็ไม่รู้ว่าเออคือมันให้น่าจะให้มือมาข้างเดียวกันอะแล้วคืองงเลยอะทำไมเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหดูเห็นไหมข้างนี้มันยังดูดีแต่ข้างนี้คือแบบเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นการโชคร้ายนะกันแล้วกันนะครับผมก็ไม่ถือว่าโชคร้ายหรอกถือว่าร้อยทั้งร้อยเจอก็อยู่ไม่กี่คนก็แล้วกันนะครับทุกคนนะจัดท่านิดนึงก้มหัวหน่อยนะครับผมประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็ใครที่ให้ผมรีวิวตัวไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับตัวนี้ก็ราคาไม่แพงมากนะครับผมหลักพันนิดๆนะครับผมหาได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปที่ขายนะครับผมแล้วก็โดยรวมถือว่าทำมาดีมากๆนะครับผมและใครอยากให้ผมรีวิวตัวไหนอีกคอมเมนต์มาบอกกันได้แล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมถ้าเสียงตอบรับดีก็จะมาดูกันต่อนะครับนะครับผมสำหรับเจ้าของเล่นจากทาง Mattel ในซีรีส์ของ Hammond Collection นั่นเองนะครับผมยังไงก็ฝากไว้นะครับทุกคนวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ เจอกันครับผม